เปิดตัวหนังน้องไปเอาดอกไม้
เอาดอกไม้ไปให้
อ๋อใช่ครับก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วก็ชวนชวนน้องไปครับผมก็
ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์
ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรครับผมแต่ว่าดอกไม้อะเซอร์ไพรส์แต่รู้อยู่แล้วว่าเขามาครับผม
จริงๆวันนั้นได้เข้าไปดูด้วยกัน
เข้าไปดูด้วยกันครับเข้าไปดูด้วยกัน
เป็นไงบ้างเขามี feedback มายังไงบ้าง
เขาว่าไงบ้าง
อะไรนะ
เขามี feedback กับหนังเรายังไง
เขาก็บอกว่าเล่นดี <laughs> เก่งแล้วดีมากดีมากเลยก็ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งสำหรับตัวเราได้ร่วมงานกับทีมหนังจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เห็นคิมเห็นคิมบอกว่ายอมดูหนังผีเพื่อหมากเล่นเลยนะ
ใช่ใช่ครับจริงๆส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดูหนังผีเท่าไหร่นะฮะก็เรื่องนี้ก็ อ่ะเล่นแล้วก็ต้องดูซะหน่อยครับผม
เพราะว่าน่ากลัวยังไงบ้างคะ
น่ากลัวน่ากลัวครับก็เออมันก็มาจากประสบการณ์ของเอ่ออาจจะใครหลายๆคนนะแล้วก็เรื่องนี้ก็กับกับผู้กำกับด้วยนะฮะก็เขาถ่ายทอดออกมาเป็นแบบนั้นนะครับผมก็ฝากทุกๆคนไปเข้าไปลองชมกันนะครับหนังไทยหนังไทยสนับสนุนหนังไทยนะครับ
อย่างวันนั้นรอบสื่อได้เช็ค feedback ไหมคะว่ากระแสเป็นยังไงบ้าง
เออเป็นไงบ้าง
ก็เออเขาก็บอกว่าเราก็ฟังแต่ตัวเราอะแล้วของ part คนอื่นไม่รู้เหมือนกันก็บอกว่าเออหล่อหน้าเด็ก
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะฮะก็ก็คุ้มแล้วเข้าไปก็ดูคุ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมคนทักเราหน้าเด็กตลอดเลยคะมาก
นั่นน่ะสิครับ <laughs> ก็ถือว่าขอบคุณแล้วกันครับแล้วก็อย่างที่ได้ตอบไปหลายๆครั้งก็คือเอ่อเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยด้วยโรคภัยต่างๆภายนอกอะเนาะเราก็เลยเราก็เลยต้องดูแลตัวเองกันมากขึ้นแล้วมันก็ส่งผลทำให้ อะไรมันดีขึ้นมั้งครับผม
เหมือนเหมือนสวนอายุนะเหมือนสวนทางกับอายุ
สวนอายุ ครับผมดีดีแล้วครับดีแล้วครับขอบคุณครับ
แบบว่าแอบโกงอายุด้วยอะไรหรือเปล่า
โกงอายุด้วยอะไรหรือเปล่า
ไม่บอกใคร
อันนี้หรือเปล่า
เออ
<laughs> มาริซ่านะฮะ เขาเป็นตัวช่วยของเรานะฮะครับผม
ก็คือสมมติว่าก็หลายๆคนก็ชมเนาะว่าแบบหน้าเด็กตลอด
หน้าเด็กลง
ครับผมก็ก็ด้วยหลายๆอย่างนะฮะใช้ของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดูแลตัวเอง แต่งหน้าดี <laughs> นะฮะก็หลายอย่างครับหลายอย่างก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยครับ
พี่ถามถึงคลิปนี้นิดนึงหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไร
อ๋อ อันนี้เหรอ
มันเหมือนเป็น presentation งานแต่งใดๆหรือยังไงหรือเปล่า
นั่นแน่ เออยังไม่ใช่
อ่า
บอกว่าบอกว่ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับ
แล้วมันคือ
มันคือรูปที่เราได้ถ่ายกันวันที่วันครบรอบเราตอนนั้นแล้วก็เป็นตั้งใจว่าจะเก็บเอาไว้อะไรอย่างนี้ก็เป็นเป็นภาพฟิล์มที่เราตั้งใจถ่ายไว้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อ
อ่า เพื่อ
เพื่อมันต้องมีเพื่อสักอย่างหนึ่งแหละ
เออเพื่อ
เออ
ก็เก็บไว้ก่อน
แต่มันเขียนว่า coming soon
coming soon ก็อาจจะ soon ก็ได้ ครับผม ขออุบไว้ก่อนครับขออุบไว้ก่อน
แบบคือก็ไม่ใช่แบบว่า งานแต่งงานหรืออย่างที่ใครๆเขาลุ้น
เออเอาไว้เอาไว้ผมว่ามันมันเป็นเก็บไว้เป็น ขออุบไว้นิดนึงดีกว่านะ อาจจะใช้รูปนี้หรืออาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกที
แบบ คือมันเปิดมาแล้วมันจะว้าวเลยใช่ไหม
มันน่าจะอาจจะไม่ว้าวก็ได้หรืออาจจะว้าวสำหรับบางคนก็ได้ครับผมแต่ว่ามันก็ว้าวสำหรับเราแหละ
เกี่ยวกับงานแต่งไหม
อืม
หรือว่างานหรือว่า หรือเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับงานโปรเจกต์คู่กันอะไร
ก็คงเป็น ยังยังไม่ยังไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่ขนาดนี้อันนี้รูปรูปนี้ก็คือแบบถ่ายกันไว้เก็บไว้เฉยๆครับ
อ่า อ่าจริงๆมีคนถามเยอะไหมคะว่ามันคืออะไร
ใช่ก็มีคนถามเหมือนกันว่าเออคล้ายๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็น นั่นแหละเป็นคอลเลกชันที่เก็บเอาไว้
มีเยอะไหมคะมีมีแบบนอกจากรูปนี้แล้วมี
มีเยอะเลยครับเพราะว่าตอนตอนนั้นก็ถ่ายไปแบบหลายม้วนอยู่เป็นฟิล์มเป็นฟิล์มฮะ ครับผม
นึกว่าไม่น่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ปุ๊บปั๊บ
เออเดี๋ยวรอรอรอฟังต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
อัปอัปเดตละครนิดนึงเป็นยังไง
ละครนะครับเกมล่าทรชนครับตอนนี้ ใกล้จะถ่ายจบแล้วนะครับก็น่าจะได้ชมครึ่งปีหลังนี้แหละแล้วก็ ผมได้ข่าวแว่วๆมาว่ามีละครอีกเรื่องหนึ่งแล้วแล้วก็
ใช่ไหมเราก็ได้ข่าว
ได้ข่าวเหรอใคร
ได้ยินมา
ได้ยินมาครับผมแต่ ขอให้มั่นใจอีกนิดนึงว่า ชัวร์หรือเปล่าก็ผู้ผู้ใหญ่ฟันธงมาแล้วจริงๆหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวจะมาตอบ
ทำไมดูตื่นเต้น
ตื่นเต้นฮะเพราะว่านางเอกคนนี้ยังไม่เคยร่วมงานด้วย
อ๋อ
อ่าใช่ นั่นแหละก็เลยตื่นเต้นเลย
แสดงว่าได้ได้รู้ชื่อมาบ้างแล้ว
รู้ครับพอพอพอทราบใช่รอรอให้มั่นใจจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวผมมาบอก
ก็ถ้าเป็นแฟนรู้นี่คือแบบ ฮือฮาเลยนะ
น่าจะว้าวอ่ะน่าจะว้าวครับน่าจะว้าวเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเป็นเคมีใหม่ด้วยไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อน
เหมือนตั้งตารอเล่นกับคนนี้ด้วย
ถือว่าก็อยากลองเล่นด้วยเหมือนกันครับ
อ่าอย่างเกมหน้ามาราธอนนี่เห็นว่าบูเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าจุดเก้า ใช่ครับก็เป็นละครบู๊แบบเต็มๆค่ายเมตตามหานิยมของพี่นกฉัตรชัยนั่นแหละครับก็ได้นางเอกเป็นพี่แต้วนะฮะก็ ใครไม่เคยเห็นแต้วในบทบู๊เรื่องนี้ก็จะได้เห็นเต็มๆเลยครับเขาเขาบู๊เก่งมากด้วยแล้วเดี๋ยวนี้ตอนนี้เขาฟิตมากด้วยนะก็ลองลองเปิดใจดูฮะครับ
จะได้ดูเมื่อไหร่นะ
ครึ่งปีหลังเป็นละครครึ่งปีหลังครับ
ซึ่งเรามีถ่ายทำเสร็จแล้ว
เหลืออีกเดือนเดียวจะเสร็จแล้ว
อ่า
เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นครับ
มันมันปิดคิวช้ำเลือดช้ำหนองกลับบ้านอะไรยังไงไหมคะหนักขนาดนั้น
คือมันมีแน่นอน <laughs> มันช้ำไปหมดมันเหนื่อยล้าเพราะว่ามันเป็นละครบู๊ไงแล้วมันต้องวิ่งต้องแอคชั่นนู่นนี่ต้องกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราก็เต็มที่เพื่อเพื่อความมันของตัวเอง <laughs> และความมันของผู้ชม
มีเจ็บตัวตรงไหนกลับบ้านไหมที่แบบได้แผลกลับบ้านเลย
โห มันก็มีช้ำๆแต่ว่ามันไม่ได้สาหัสนะครับมันมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ
อืมพี่ถามถึงชื่อหมากนิดนึงที่เคยมาได้เคยตอบแฟนคลับแล้วใช่ไหมว่าปรินกับปรินตกลงชื่อ
ครับ
อ่านว่าอะไร
เอ่ออยู่ในวงการมาก็สิบกว่าปีแล้วฮะ
เออ
ชื่อหมากปรินครับเป็นควบกล้ำครับไม่ใช่ปะรินฮะก็ควบกล้ำ
เออ จริงๆ ก่อนหน้านี้คนก็ยังเรียกแบบคุณกับปริน
แต่มันก็ไม่แปลกนะผมว่าก็ปรินมันก็คือถ้าพูดช้าๆใช่ไหมถ้าพูดเร็วก็กลายเป็นปรินมันก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรก็ให้อภัยได้ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คล้ายๆกันนั่นแหละ
จริงๆมีคนเรียกผิดเยอะ
ก็ก็เยอะมั้งไม่รู้เหมือนกัน
เออแต่ก็คือออกเสียงใหม่ว่า
ปรินฮะหมากหมากปรินครับครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
เป็นที่รู้กันอ่ะอินเสิร์ตแป๊บนึงค่ะ
ครับ
ะ